แตงโมลูกใหญ่ใหญ่ เบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลยนะ ลูกละ 5 กิโล 55 บาท <laughs> 55 บาท มีมะไฟหวานด้วย มะไฟหวาน มีมะเขือพวง ยายจะเอาไปแกงใส่หน่อไม้พรุ่งนี้ โอ้โห พริกแดง ใครกินเผ็ดๆ มาเลย ใครกินเผ็ดๆ มาเลยจ้า มาเลย พริกอันนี้กินกับแหนมเนี่ย กับแหนมกับลาบกับก้อย โอ้ย แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ฝรั่งกิมจู ผักสดผลไม้สดจากรถพุ่มพวงจ้า ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวง เดี๋ยวลอดไปทางนั้นก่อน มีคะน้านะคะ มีคะน้าสวยๆ คะน้าไทย กะหล่ำปลีสวยๆ จ้า ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ มีหัวไชเท้า มีแตงลาน แตงกวา เขืออ่อนๆ เป็นตาซุปแซ่บเนาะ เขือก็ได้ ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า กะหล่ำปลี มะเขือเปราะ มะเขือยาว มีแตงลาน แตงกวานะคะ หัวไชเท้า ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า ผลไม้สด ผักสด แล้วพี่น้องเอ้ย จักสิหาหยังไปให้หมู่เบิ่งดอก กลางคืนนะคะ ถ่ายกลางคืน ถ่ายคลิปกลางคืนทุกวันเลย เพราะว่าตอนเช้าลูกออกไปแล้ว ลูกไม่ทันแล้ว ทำเสร็จก็ถ่ายเลย ถ่ายคอนเทนต์ไว้เลย ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยค่ะ แถวกิ่งแก้วลาดกระบังนะคะ พรุ่งนี้ ใครอยู่แถวนั้นก็อุดหนุนหน่อยนะคะ รถผัก รถผักพุ่มพวง รถผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ด้านหน้าด้านในสนใจซื้อผลไม้ผักสด คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย